ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมชายอัดนะครับเราอยู่กันใน ID ไก่แต่ว่าเราไม่ได้มาเล่นไก่ตบผู้เล่นใหม่แต่ว่าเราจะมาเล่นหมัดยามยาวนะครับผมเรียกได้ว่าหมัดนี้เนี่ยแม่งซ่อนรูปยังไงคือหมัด M2 มันเนี่ยแม่งยาวกว่า Hitman อ่ะคือไกลกว่า Hitman นะผมเรียกได้ว่าโคตรโหดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันนี่วิ่งวิ่งวิ่งไม่ให้นะคือเรียกได้ว่าถ้าใครเล่น Hitman เก่งๆเนี่ยเล่นหมัดนี้สบายมากนะผมคือใครสุ่มไม่ได้ Hitman ก็เล่นหมัดนี้ก็ได้นะอุ้ยอิโป้หลบM2 เอ้ยไม่ M2 M1 เนี่ยมันก็เร็วพอควรนะผมแต่ว่าเร็วไม่เท่า Hitman นะแต่ว่าแลกมากับ M1 ที่เอ้ย M2 นี่โคตรไกลคือแบบไกลมากอะต่อยเนี่ยระยะแบบไม่น่าโดนแม่งโดนนะผมคือไกลไม่ไกลก็ดูเอานะผมยังไงยังไงโลไม่ถึงกับบางนะผมนี่ไงยังไงนายอือเรียบร้อยคือโคตรไกลเห็นไหมเมื่อกี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าไกลนะครับผมแม่งโคตรเหี้ย <laughs> หมัดแม่งแบบตบหมัดทองสบายๆอ่ะระยะนี้โดนเป๊ะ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 อะไรอะไรโอ้ยไม่โดนไม่ใช่ไม่โดนไม่ทันมาดิเนี่ย M1 มันใกล้นะแต่ M2 เนี่ยแม่งไกลแบบเกินอะหมัดทองก็หมัดทองหมัดอะไรก็ได้อะต่อยต่อยต่อยอย่าร้อนอย่าร้อนหลบหมัดควงสว่านเฮ้ยหลบได้ไงเวอร์แดมซี่แดมซี่อ่ะแม่งแบบกระจอกเลย <laughs> กระจอกเลยเจอหมัดเนี้ยคือมันต้องเข้าใกล้ไงแต่พอไม่ได้เข้าใกล้พวกแม่งกากเลยเฮ้ยอย่าถอยดิมาดิโอ้ยไม่โดน โอเค กูโดน หลบ โอ้ หลบไม่ทัน เวรละ โอเค โอเค อุ้ย หลบ หลบก่อนนะ มาติดตาม หมัดกดไลค์ หมัดกดแชร์ นี่ เจอหมัดกดแชร์ โอ้ย ยังไงอะ ยังไง หลบ โอ้โห เกินไปแล้ว ต่อย อันแน่ นี่ไง ใช้ลูกใจเย็น ใช้ลูกใจเย็น อือหือ ต้องห่างกว่านี้วะ เอา ยังไง เฮ้ย อะไรอะ มาดิ แดมซี่อะ ไม่กลัว ต่อย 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 อันดี เรียบร้อย 3-0 รังแกเกินไปไหมอะ หมัดมันเก่งนะครับผม หมัดแม่งเก่งมาก โอเค ได้ ไอ้ไชนี่ ต่อมาเราเจอหมัดอะไรอ่ะ อยากรู้จังเลยอ่ะ เฮ้ย คุ้นๆนะ การตั้งการ์ดมันคุ้นๆ อุ๊ย เคาน์เตอร์เหรอ หมัดติดตาม อุ้ย ไม่โดน อุ้ย เชี่ย มันโดนได้ไงวะ โอ้ ชิบหาย ท่าไม่ดี อ้าว หลบถูกทางเฉย เฮ้ย ปิง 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 <laughs> ใจเย็นนะ นี่อ่ะ อ้าว เฮ้ย หลบได้เฉย มาติดตาม หลบ อุ๊ย แม่งไม่โดนเฉยเลยวะ เออ ผมลีลามาเมื่อกี้ หลบ ต่อยแม่ง อ๋อ อะไรอ่ะ เฮ้ย เขาแหลกอ่ะ เขาแหลกหรือกูแหลก <laughs> What the fuck ซ้ำอีกดอก โอ้ ถอยมาก่อน นี่มันแดดรัวจังวะ เฮ้ย มันแดดรัวจัด โอ้ กูแหลกแล้วแหละ โอ้ หลบสอง เอ้ย แม่งรอจังหวะอีก เอ้า มึงแหวกอะ มึงแหวกสถาบันจัดอะ นี่ไง โดนกู โลแม่งหนา โอ้ย บล็อกไม่ได้นี่คือกูแตก นี่ไง โอเค เอ้ย ชิปพอยต์ โอเค double dash ยัดสุด โอ้ ไม่ตาย โอ้โห เกือบตาย ไม่ใช่อะไร เอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ เล่นเสียว ไอ้เหี้ยเล่นเสียวจัด โคตรเล่นเสียวเลย <laughs> เสียววาบอะ เกิน แม่ง เกินไปแล้ว นี่อะโดนหมัดติดตาม หมัดติดตาม แม่งเกิน แม่งเล่นเงี้ยเกินไป คือแบบมันปั่นป่วนอะ ปั่นป่วนให้เครื่องผมแหลกอะ <laughs> มันปั่นป่วนให้เครื่องผมแหลกอะ โอเค หลบได้ หลบไหม ไม่หลบ กูใส่นะ ไม่หลบกูใส่ โอเค เฮ้ย หมัดเคาน์เตอร์เหรอ เออ หมัดเคาน์เตอร์ คือมันแบบรู้สึกว่ามันเคาน์เตอร์ไม่แรง เฮ้ย จิ้งจกอย่าเพิ่งร้อง นี่ นี่ ย้ำ โอ้โห ย้ำไม่ได้ ย้ำนะ บอกแล้ว มาดิ โอ้ย ผมล้อเล่นพี่ พี่ก็ โอ้ย หลบ <sighs> โดนติเลย อะไร ขอแค่หลบได้ โอ้โห แม่งหลบไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวประเด็นอะ ยื้อนะ ยื้อนะ หลบ โอ้ย แล้วมึงมาเก่งอะไรตอนเนี้ย โอ้โห แม่งเก่งเฉยเลยท่านผู้ชม แม่งอยู่ดีแม่งเก่ง โอ้ ผมเอ๋อ ผมเอ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ผมเอ๋อ โอ้โห แม่งหมัด สมาธิกัน เว้ย <laughs> โอเค ย้ำสุด เบ๊ะ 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 เรื่องลูกเล่นน่ะ ผมชนะ <laughs> ลูกเล่นกูเยอะกว่าวะ โทษที ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ไอ้หนุ่ม มาน็อกพี่มา นี่ไง ลูกรีบ ลูกรีบ อย่ารีบ ลูกรีบ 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 เจอลูกรีบ อุ้ย ไม่ถึง เชื่อไม่ถึงกูแตกดิ เออ แต่กำไรแล้ววะ โทษทีว่ะพี่กำไรวะน้อง นี่ <laughs> มือมา เบคอน อุ้ย เอ้ย ถึงเฉย อะไรอ่ะ อยู่ดีมึงถึง มึงบ้าเปล่า บ้าเปล่าไอ้ชาย เอ้ย หลบ หลบได้ไง อ้าว ไอ้เหี้ย กูหลบไม่ได้เลยไง เฮ้ย จะแดชถอยหลังแม่งอนาล็อก เออ เสียใจด้วย เอ็งไม่ตึง โอเคได้ ย้ำให้เร็ว อุ้ย แม่งเสือกหลบได้อีก เอ้า ไอ้เหี้ย แล้วกูโดนสองหมัดเลย บรรลัยดิ เอ้ย อะไรวะ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มึงล้อกูเล่นปะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรของมึงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ว่า เฮ้ย เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย เก่ง เก่งเฉย อยู่ดีเก่งเหรอ ไม่ชอบ อะไร โดน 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 นี่ไงแตก ย้ำ ย้ำ โอ้ย ไม่รอ ไม่รอ ไม่เล่น ไม่รอแล้ว อื้อ นี่ไง เป็นไงล่ะ เฮ้อ เฮ้อ โดนย้ำเข้าไป ย้ำแบบแหบๆ ย้ำแบบน้ำลายหมด โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ผมบอกแล้วยามยาวแม่งโคตรเก่งอ่ะ คือแบบ ชนได้ทุกหมัดอ่ะ เออ หมัดอะไรก็ไม่หวั่น บอกเลยนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม UBG จะทำต่อไปเรื่อยๆ เกมอื่นอาจจะมีบ้างนะผม แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ได้ <laughs> เออ ยังคิดไม่ได้เลยว่าจะทำเกมอะไร ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผม ไม่ต้องกลัวนะผมว่าผมจะไม่ตอบครับ ถ้าผมเห็นผมก็ตอบนะ ผมไม่เห็นก็คือไม่ตอบ <laughs> ตอบไม่ตอบก็คือไม่เห็นนั่นแหละ เออ นะผม โอเค คลิปนี้ไม่มีแล้วครับผม บ๊ายบาย